ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง พาเพื่อนพาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรตามเคยพี่น้องเลย สมุนไพรตัวนี้แบบใดดีได้ไดตาเสน่ห์เดี๋ยวจะพามาเบิ่งพี่น้อง ว่าสมุนไพรตัวนี้มันเป็นได้ไดนี่ครับผม อันนี้ทางหลังนี่บ่แม่นเลยครับเด้ต้นมักซิดานี่ ก็เป็นยาคือกันสมุนไพรคือกันนี่ก็ได้บ่ต้นมักซิดา ใบของเพิ่นนี่รักษาโรคท้องร่วงได้ ใบมักซิดานี่ หากของเพิ่นนี่รักษาโรคหนองใน ของ ผู้ชายได้ครับผม แต่มาพามาเบิ่งมันนี้พามาเบิ่งตัวนี้ครับผมนี่ ตัวน้อยๆนี่พี่น้อง หมากโทงเทง หรือบ้านผมเอิ้นหมากอีปู้ครับผม มาเบิ่งเพิ่นพี่น้อง นี่แหละครับผมเอิ้นหมากอีปู้บ้านผมฮะ บ้านผมเอิ้นหมากอีปู้ด้วยครับเด้อนี่ครับผมหมากเพิ่นเป็นอย่างนี้แหละครับผมพี่น้อง เป็นพองๆกินได้บ่กินได้ครับผม บางคนก็สิเอิ้นว่าวัชพืชบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสมุนไพรสั้นเลิศพี่น้องเอ้ย ต้นมันน้อยนี่พี่น้องนี่เพราะยังมาจากน้อยมันเป็นเดือน หน้าแล้งพี่น้อง หน้าแล้งมันเลยน้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าหน้าฝนต้นสีใหญ่ประมาณเพียงหัวเข่านี่แหละพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นมีอย่างแน่ นี่มากเพิ่นเพิ่นล้นพี่น้องนี่ มากล้นเด้อพี่น้องเด้อ กินได้บ่ได้ครับ หวาน เป็นยาสมุนไพรอย่างดีพี่น้องแก้ร้อนในได้ดีเด้อพี่น้องเด้อดิ แก้ร้อนในได้อย่างดีมากทงเทงนี่ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วผมสิเล่าสรรพคุณให้ฟังพี่น้องนะครับผมหมากโทงเทง คือบ้านผมเอิ้นหมากอีปูนี่เด้อครับเด้อหมากมันนี่ครับผม หมากมันสุก หล่นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง ออกเหลืองๆ กินแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง อันที่สอง มันสิขยายพันธุ์ด้วยอัน เมล็ดครับผม เพิ่นนี่ ตอนผมเป็นเด็กน้อยก็กินอย่างนี้แหละพี่น้อง มาอีปูนี่แหละเขาเรียกมาอีปู ครับผม เรียกหมากทงเทงเลยพี่น้องนะ สรรพคุณเพิ่นมีอย่างแน่ สรรพคุณเพิ่นแก้ร้อนใน กระหายน้ำเด้อพี่น้องเด้อสรรพคุณของเพิ่น ลองลดเบาหวานได้อย่างดีพี่น้องบ่แม่นเป็นแค่วัชพืช ลดเบาหวานพี่น้องเอ้ย เป็นฝีในคอรักษาได้ผลดีอยู่พี่น้อง อันหลอดลมอักเสบพี่น้อง รักษาได้ใส่อันต้นทงเทงคือหมากอีปูอีปูนี่ล่ะ ต้มกินพี่น้องเอ้ย อันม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 ีอีกแนวนึงขับพยาธิได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ กินอันต้นโทงเทงเนี่ยต้มกินพี่น้อง อาการปวดหัวของท่านก็มีบ่มีก็ต้มกินพี่น้องแก้ปวดหัวได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยาระบายอ่อนๆพี่น้องหมากโทงเทงนี่ก็ได้ ใครเป็นกระเพาะอักเสบพี่น้อง เอามาต้มกิน อาการของท่านสิดีขึ้นพี่น้อง แก้หอบแก้หืดได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างพี่น้องผมหักเล่าบ่บดดอกพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี้แหละคร่าวๆ พอให้พี่ให้น้องหูจักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องผมสิกินให้เบิ่งพี่น้อง ที่ก็เวลาดื่มนี่พี่น้อง หมากโทงเทง หวานหวานเปรี้ยวนิดๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย สมัยเป็นเด็กน้อย น้ำลายแตกพี่น้องแซ่บ <laughs> บ่มีแนวกินพี่น้องบ่มีของหวาน ก็พากันไปหากินหมากโทงเทงนี่แหละพี่น้องหมากโทงเพื่อมาอีปู้สุก พากันไปหาเก็บกินพี่น้องญาติเดียวตัวใดมันสุกฮะ เพราะอย่างสมัยตะกี้ มันบ่มีของหวานคือคู่มื้อนี้พี่น้องพี่น้องเนาะบ่มีขนมเนาะขนมก็น้อยหน่อย เงินซื้อก็บ่มีพี่น้องขนมก็ได้ถุงละสลึงก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย ก็พาเด็กไปเก็บมาอีปู้นี่แหละพี่น้องมากิน เป็นเป็นของหวาน หวานพี่น้องเอ้ยแซ่บ หลายคนเพิ่นบ่ฮู้ว่าสรรพคุณเพิ่นมีเนาะพี่น้องเนาะหมากอีปู้นี่หรือหมากทงเทงนี่ บางคนก็สิว่าเป็นแค่อันกินเล่นได้ บางคนก็สิว่าเป็นวัชพืชลกทิ่ม ทั้งทั้งเอาทั้งฮากทั้งต้นเพิ่นไปต้มกินลดเบาหวานได้อย่างดีพี่น้อง แก้อักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบพี่น้อง คออักเสบบ่นะกินได้ ลดเบาหวานได้ดีพี่น้องเลย ให้พี่ให้น้องหาเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแค่วัชพืชเด้อพี่น้องเนี่ยเป็นสมุนไพรไทย ชั้นเลิศพี่น้องเลย ให้ท่านกินเป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อไผเป็นเบาหวานเบาหวานท่านอาจสิลด พี่น้องให้ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิดีอีหลีบ่คือผมเว้าบ่ หมากโทงเทงคือหมากอีปูเฮานี่ล่ะ เป็นสมุนไพรชั้นเลิศลองเบิ่งพี่น้อง เอาคลิปนี้กะ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เขาเรียกหมากโทงเทง พี่น้อง เอาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด มักผู้ใดชอบก็ได้ผู้ใดบ่มักก็กดให้คือเก่านะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณครับผม